อ่าสวัสดีนะฮะวันนี้อยู่กับรายการ imfrycraft นะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำเครื่องจอดเรือแล้วเครื่อง กลับเรือนะฮะแบบง่ายๆนะฮะอย่างเช่นเรา ขับเรือมาอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วเราจะจอดเรือเนี่ยให้เราจอดอย่างนี้ครับเสร็จแล้วให้เราชิดผนังขอบนะครับ แล้วก็เดินไปหลั่นล้านะฮะอ่าเดินไปหลั่นล้าก่อนนะครับ พอเรากลับมาเนี่ยเราอยากกลับเรือแบบไม่ต้องมานั่งหันกลับอะฮะ ของผมก็มีวิธีให้แล้วครับแบบง่ายๆนะครับว่าคลิปอื่นเนี่ยก็ทำแบบต้องใช้รั้วครับแล้วก็ใช้พิสตันดันฮะแต่ผมง่ายๆง่ายๆครับเพียงแค่อย่างนี้ครับกดปุ่ม เลี้ยวกลับอย่างรวดเร็วนะครับ อ่าโอเคครับผมจะสอนวิธีทำกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับอย่างแรกให้เราสร้างตัวฐานของมันก่อนนะครับโดยเรา วางในลักษณะแบบนี้นะครับผม เมื่อวางเสร็จแล้วให้เราวาง sticky piston ลงไปด้านล่างนะครับ อ่าเมื่อวางเสร็จแล้วให้เราวางบันไดลงไปนะครับ อ่าเมื่อเราวางบันไดเสร็จแล้วเรามาเริ่มวางวงจรกันเลยดีกว่านะครับ ให้เราขุดลงไปด้านหลังนะครับอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องปรับอะไรทั้งสิ้นนะแต่ผมจะวางไว้อย่างนี้เฉยๆนะครับให้มันดูเท่ครับ อ่าเสร็จแล้วเมื่อเราโยงมาแล้วเนี่ยเราต้องรอแป๊บนึงครับเราต้องสร้างตัวฐานให้เสร็จก่อนนะครับ ชั้นที่สองนะฮะผม โอ้ย ต่อไปก็ชั้นที่สามนะฮะผม ต่อไปก็ชั้นที่สี่คือชั้นสุดท้ายแล้วนะฮะผม อ่าเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เราวางปุ่มไว้ตรงนี้นะครับผม เมื่อวางเสร็จแล้วให้เรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยดีกว่านะครับก็คือ เมื่อเราเห็นปุ่มเนี่ยเราต้องยากลากวงจรให้เข้ากับเลสโตนนะครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม นี่ครับแบบง่ายๆนะครับแค่ลากแล้วก็ต่อเข้า sticky piston นะครับเนี่ยครับ กดแล้วมันก็จะยกขึ้นครับแล้วเราก็จะกลับเรือแบบง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วให้เราวางป้ายลงไปนะครับนำอย่างในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าแล้วคุณอย่าลืมวางไว้ตรงกลางด้วยนะครับถ้าลืมไว้ตรงกลางเนี่ยวงจรมันจะพังครับเพราะว่ามันจะทะลุน้ำมันจะทะลุลงมาด้านล่างครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรา วางป้ายลงไปตรงนี้นะฮะทั้งสองข้างนะครับผม เสร็จแล้วให้เราวางป้ายในลักษณะแบบแนวตั้งอย่างนี้นะครับผม โอ้วางผิดครับขอโทษครับ อ่าให้เราวางแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างครับ แล้วเราก็จะไม่ลืมครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ต้องทำอย่างนี้เหมือนกันครับผม แค่นี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วฮะเหลือแค่วิธีสุดท้ายครับก็คือวางน้ำนะครับ อ่า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม เพียงแค่นี้คุณก็สามารถทำที่กลับเรือแล้วก็ที่จอดเรือได้อย่างง่ายๆครับ เราจะมาพิสูจน์กันครับ ว่ามันใช้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อ่าฮะ ให้เราเลื่อนไปสุดเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดปุ่มครับ เมื่อกดปุ่มเราก็จะ turn กลับอย่างรวดเร็วนะครับ โอเคนะครับ ผมขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะสปอร์ต subscribe ด้วยนะคะขอบคุณครับผม